ดูดิ หอยทาก อยู่กับโคนต้นไม้โอ้ย เยอะมาก ดูดิ หอยทากอะไรจะเยอะป่านนี้ ลูกๆมันเพียบเลยอ่ะ อืม มาอยู่กับต้นไม้เราเนี่ย ดูดิ ลูกเล็กลูกน้อย มาอยู่กับต้นไม้ของเราเนี่ยจะอยู่เลอะอะไรนักหนา ดูดิ ดูดิ เยอะจริงๆเลย อืม ดูเดี๋ยวอยู่ใต้นู่นนู่นนู่นต้นหนึ่ง นู่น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  อือหือไอ้คุณเอ๋ย เดี๋ยววันนี้แหละ ฉันจะสังขยานาย อืม เยอะจังเลยอ่ะ บังอาจ มันออกลูกออกไข่เยอะมากเลย เสน่ห์จันทร์เขียวของฉัน จะต้องมาแยกกระถางแล้ว อือหือ เยอะจริงๆ ดูมันแพร่ เดี๋ยวป้าธัญจะแยกกระถางเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ น้องเขาอยู่ด้วยกันต้นทรุดโทรมไม่สวยเลย ต้องแยกน้องออก